มาเช็คดวงชะตาของชาวราศีสิงห์กันค่ะ มาดูกันที่ใบแรกนะคะ 8 ถ้วยค่ะ 4 เหรียญค่ะ 3 ดาบค่ะ 5 เหรียญค่ะ 2 เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ 9 เหรียญค่ะ 4 ไม้เท้าค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือไพ่พระสังฆราชค่ะ จากที่สังเกตนะคะ มีแต่ไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะ อาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ มาดูดวงโดยรวมเรื่องความรักค่ะ คนโสดค่ะยังคงรักอิสระค่ะ อาจจะเหงาบ้างเล็กน้อยแต่ยังไม่อยากผูกมัด หรือยังไม่อยากเปิดใจรับใครค่ะ คนมีคู่ค่ะ ค่อยๆคุยกันไปค่ะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่มากขึ้นหรือดีขึ้นค่ะ การเงินค่ะ มีปัญหาค่อนข้างติดขัดค่ะ ใครที่อยากลงทุนนะคะ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนช่วงนี้ รายได้ที่ได้รับเข้ามานะคะ ค่อนข้างน้อย ไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายที่เข้ามาค่ะ จะต้องเก็บสะสมแล้วก็ประหยัดค่ะ หรืออาจจะหารายได้หรือ เงินเสริมได้ค่ะ การงานค่ะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค่ะ มาดูเจาะลึกกันแต่ละใบกันเลยนะคะ ที่ใบแรกค่ะ อาจจะพบปัญหาช่วงต้นเดือนนะคะ มีอารมณ์วิตกกังวลหรือความเครียดค่ะ ถัดมาค่ะ เรื่องเงินจะต้องประหยัดและเก็บออมเนาะ ต่อมาค่ะที่ใบ3ดาบค่ะ ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหากับคนใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมงานเป็นต้นค่ะ ที่ตำแหน่งพันธุค่ะใบที่4ค่ะ ระวังเรื่องการเสียเงินเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันค่ะ ถัดมาค่ะ ใบที่5ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ควรเริ่มต้นที่จะลงทุนหรืออะไรใหม่ๆนะคะ เพราะอาจจะเจอปัญหากับซ้ำๆเดิมๆค่ะ ต่อมาค่ะที่เด็กถือเหรียญเป็นใบอุปสรรคค่ะ อุปสรรคค่ะ เป็นคนใจร้อนค่ะ ถ้ารีบนะคะ ต้องใจเย็นๆ ต้องค่อยๆทำค่ะ ถัดมาค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เรื่องความรักค่ะ คนโสดยังคงรักอิสระอยู่ ยังไม่อยากเปิดรับใครเข้ามา คนมีคู่ต้องค่อยๆคุยค่ะ ยังไม่มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางมากขึ้นนะคะ ต่อมาที่สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้า สุขภาพนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ ค่อยๆ แต่อย่าปล่อยปละละเลยดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถัดมาที่ราชินีถือถ้วยค่ะ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่ะ ถัดมาค่ะ ใบสุดท้ายที่ตำแหน่งกัมมะค่ะ การงานค่ะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรืออุปถัมภ์เราค่ะ ทำให้การงานราบรื่น และก็คล่องตัวมากขึ้นค่ะ ดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ